เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับสร้อยคอเป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่ากลับถูกแม่มดชั่วสองคนที่พยายามจะแย่งมันไป จนนำมาสู่เรื่องราวการผจญภัยที่สุดแสนจะตื่นเต้นสร้อยคอเส้นนั้นมันมีความหมายอะไรกันแน่ เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Scaredy Cats เด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิลล่าวอร์ด เธอนั้นอาศัยอยู่ด้วยกันกับนิววอร์ดพ่อของเธอ และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดครบรอบ สิบสอง ปีของวิลล่าแล้ว พ่อของเธอจึงมอบของขวัญเป็นกล่องใบเล็กๆใบหนึ่งให้ ซึ่งพอวิลล่าได้เปิดดูข้างในกล่องใบนั้น เธอก็เจอกับสร้อยรูปแมวเส้นหนึ่งที่เป็นของขวัญตกทอดมาจากแม่ พ่อบอกว่าแม่อยากมอบมันให้ ในวันที่วิลล่าโตพอที่จะเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองแล้ว และนางก็ยังชอบบอกอีกว่าสร้อยเส้นนี้มันเป็นสร้อยคอเวทมนต์ ซึ่งพ่อคิดว่าแม่คงจะแค่หยอกเล่นเท่านั้น เพราะไม่เชื่อว่าในโลกนี้มันจะมีเวทมนต์อยู่จริง ต่อจากนั้นเมื่อพ่อได้นำสร้อยของแม่มาสวมให้กับวิลล่า มันก็ได้เกิดแสงละอองของเวทมนต์ส่งไปทั่วทั้งเมือง แล้วล่องลอยไปยังคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง ซึ่งที่นั่นมีอีกาพูดได้ตัวหนึ่งที่กำลังเฝ้าคฤหาสน์อยู่ และในขณะเดียวกันนี้แม่มดสองคนที่กำลังขุดหาบางอย่างอยู่ในสุสาน ซึ่งคนผมบลอนด์มีชื่อว่าวิลมา ส่วนคนผมแดงมีชื่อว่าวานดา ทันใดนั้นทั้งคู่ก็รับรู้ได้ถึงเวทมนต์ที่ออกมาจากสร้อยคอรูปแมว แล้วอีกาที่เฝ้าคฤหาสน์ก็บินเข้ามาหาพวกเธอ บอกว่าตอนนี้พบเครื่องรางชิ้นนั้นแล้ว มันอยู่ที่บ้านของครอบครัวตระกูลวิลโลมาโดยตลอด ในระหว่างนั้นแมวกับหนูก็พากันตามเข้ามาหาพวกแม่มด เนื่องจากได้ทราบข่าวว่าตอนนี้เจอเครื่องรางแล้ว หลังจากที่ทุกคนพยายามตามหามันมาตั้งหลายปี แต่ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาเห็นพวกแม่มดที่กำลังขุดหลุมศพอยู่ จึงทำให้แม่มดทั้งสองและพวกสัตว์ของเธอรีบพากันหนีกลับไปที่คฤหาสน์แล้วส่งหนูที่ชื่อว่าฟิงให้ออกไปชิงเอาเครื่องรางชิ้นนั้นมา จากนั้นในวันต่อมา วิลล่าก็ชวนให้เพื่อนของเธอ ที่มีชื่อว่าสเกลกับลูซี่มาร่วมงานวันเกิดที่บ้าน พร้อมกับเอาสร้อยคอรูปแมวของแม่มาให้ทั้งสองได้ดู ซึ่งวิลล่าบอกว่าเธอนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแม่สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่กล้าถามพ่อเยอะเพราะกลัวว่าจะทำให้พ่อยิ่งรู้สึกเศร้า จึงทำให้เธอไม่ค่อยมีโอกาสได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแม่เลย จากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึกพวกเธอก็พากันมาเล่าเรื่องผีก่อนที่วันฮาโลวีนจะมาถึง แต่ว่าจู่ๆก็ได้มีเสียงแปลกๆดังอยู่ในห้อง พอพากันเดินสำรวจดูก็พบกับหนูตัวหนึ่ง ที่กำลังจะขโมยสร้อยของวิลล่าหนีไป แถมมันยังสามารถพูดภาษาคนได้อีก วิลล่าจึงไปหยิบไม้กวาดมาแล้วช่วยกันต้อนมันไว้ จากนั้นเธอก็สั่งให้หนูวางสร้อยคอของเธอลงแต่ทันใดนั้นพอหนูมันได้วางสร้อยไว้กับพื้น จู่ๆก็เกิดแสงเวทมนต์ออกมาจากสร้อยเส้นนั้น แล้วกระจายออกไปยังไม้กวาดที่พวกวิลล่ากำลังถืออยู่ จนทำให้ไม้กวาดพวกนั้นมันลอยขึ้นมาได้เอง แล้วพาวิลล่าบินออกไปข้างนอกบ้านทันที จากนั้นพอเธอได้บังคับให้ไม้กวาดมันกลับเข้ามาข้างในอีกครั้ง วิลล่าก็สั่งให้พวกมันทุกด้ามหยุดบิน ซึ่งไม้กวาดพวกนั้นมันก็ฟังสิ่งที่เธอพูด แล้วพากันหยุดบินตามคำสั่งทันที ในระหว่างนั้นหนูที่กำลังถูกเวทมนต์ทำให้ลอยอยู่ก็ได้ตกลงมาแล้วคิดที่จะขโมยเอาสร้อยของวิลล่าหนีไปต่อวิลล่าจึงรีบนำเอาแก้วไปขังมันเอาไว้แล้วสั่งให้มันคืนสร้อยมาให้กับพวกเธอเพื่อแลกกับการที่เธอจะยอมปล่อยมันกลับไปอย่างปลอดภัยซึ่งพอหนูได้ยินแบบนั้นมันก็เลยยอมคืนสร้อยให้กับวิลล่าพร้อมกับบอกว่านิสัยของวิลล่าใจดีเหมือนกับแม่ของเธอเลยเมื่อวิลล่าได้ยินที่หนูพูดก็รีบยกแก้วขึ้นมาเพื่อจะถามว่าทำไมถึงรู้จักกับแม่ของเธอได้แต่ว่าหนูตัวนั้นก็ไม่ยอมบอกอะไรแล้วรีบหนีกลับไปซะก่อนต่อจากนั้นพอถึงเช้าวันต่อมาพวกวิลล่าก็พากันลงไปหานิวข้างล่างแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้นิวฟังว่าพวกเธอเจอกับหนูพูดได้ตัวหนึ่งที่พยายามจะขโมยสร้อยคอไปแถมมันยังบอกว่ารู้จักกับแม่ของเธออีกแต่ว่านิวก็ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่พวกเด็กๆบอกเพราะคิดว่าพวกวิลล่าคงจะเล่าเรื่องผีมากเกินไปจนพากันหลอนไปเองส่วนทางฝั่งของวานด้ากับวิลมาหลังจากที่ฟิงค์ล้มเหลวในการทำภารกิจขโมยเครื่องรางพวกเธอจึงมาวางแผนกันต่อว่าจะทำยังไงดีถึงจะสามารถชิงเครื่องรางนั้นมาจากวิลล่าได้ทันใดนั้นวิลมาก็บอกว่าให้ลองชวนพวกเด็กๆมาดื่มน้ำชาดูจากนั้นก็ค่อยหาโอกาสชิงเครื่องรางมาจากพวกเขาซึ่งวานด้าก็เห็นด้วยกับแผนนี้ว่าจะหลอกให้พวกเด็กๆเข้ามาในคฤหาสน์แล้วชิงเอาเครื่องรางนั้นมาตัดภาพมาที่ทางฝั่งของวิลล่าที่ตอนนี้กำลังพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสร้อยรูปแมวแต่ไม่ว่าจะหาหนังสือสักกี่เล่มก็ไม่พบข้อมูลอะไรเลยที่จะอธิบายเกี่ยวกับสร้อยรูปแมวของแม่เธอได้ต่อจากนั้นในขณะที่วิลล่ากำลังจะเดินทางไปเข้าเรียนจู่ๆอีกาของแม่มดก็ได้นำจดหมายฉบับหนึ่งมาส่งให้กับเธอซึ่งพอวิลล่าได้เปิดดูจดหมายฉบับนั้นก็พบกับข้อความที่เขียนบอกไว้ว่าพวกเราเพิ่งจะย้ายกลับมาอยู่ในเมืองนี้อีกครั้งหลังจากที่ออกไปอาศัยอยู่ที่อื่นมาและพวกเราก็รู้จักกับแม่ของวิลล่าเป็นอย่างดีเราจึงอยากชวนให้วิลล่าไปดื่มน้ำชาด้วยกันที่บ้านแล้วเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับแม่ของเธอและสร้อยเวทมนต์เส้นนั้นให้ฟังจากวันด้าและวิลมาพร้อมกับบอกทิ้งท้ายเอาไว้ว่าพวกเราอาศัยอยู่ที่บ้านเก่าๆหลังภูเขา ต่อจากนั้นพอวิลล่าได้เดินทางเข้าไปถึงยังห้องเรียนครูจูนิเปอร์ที่กำลังรอสอนอยู่ก็เห็นสร้อยรูปแมวของวิลล่าจึงรู้สึกสนใจมันขึ้นมาแล้วไปเปิดดูหนังสือเล่มหนึ่งที่มันได้มีข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องรางชิ้นนั้นเขียนเอาไว้ซึ่งมันได้มีหน้าตาเหมือนกับของวิลล่าที่กำลังสวมอยู่หลังจากนั้นพอถึงเวลาพักเที่ยงวิลล่าก็เอาจดหมายที่เธอได้มาอ่านให้สเกลกับลูซี่ฟังว่าเธอถูกเชิญให้ไปดื่มน้ำชาที่บ้านหลังหนึ่งบนภูเขาและพวกเขาก็บอกว่ารู้จักกับแม่ของเธอวิลล่าจึงคิดว่าจะลองไปที่นั่นดูหลังเลิกเรียนแล้วพร้อมกับชวนให้สเกลและลูซี่ไปด้วยกันต่อมาพอพวกวิลล่าเลิกเรียนเสร็จทั้งสามคนก็พากันเดินทางไปที่บ้านหลังภูเขาตามที่คุยกันไว้แต่เมื่อไปถึงที่นั่นก็เห็นว่าบ้านมันดูเก่าและน่าขนลุกมากเหมือนกับบ้านที่อยู่ในหนังสยองขวัญไม่มีผิดพอพากันเข้าไปดูข้างในก็พบกับวานด้าและวิลมาที่กำลังนั่งรออยู่แล้วบอกว่าพวกเธอดีใจมากที่ได้กลับมาเจอวิลล่าอีกครั้ง เพราะรู้จักกับวิลล่ามาสมัยตอนที่เธอยังเป็นทารกแล้วพร้อมกับบอกให้ทั้งสามคนนั่งพักกันก่อนจากนั้นวานด้าก็ใช้เวทมนต์เสกให้ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านกลายเป็นขนมหวานถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ค่อยชอบและขยะแขยงมันก็ตามจนทำให้เด็กทั้งสามคนนั้นต่างพากันตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากแต่ว่าจู่ๆหนูที่ชื่อฟิงกับแมวชื่อสนิกก็พากันเข้ามาหาซะก่อนพอวิลล่าได้เจอกับฟิงอีกครั้งเธอก็จำได้ว่ามันเป็นหนูตัวเดียวกับที่คิดจะขโมยสร้อยของเธอทำให้วิลล่ารู้ว่าที่วานด้ากับวิลมาเชิญเธอมาที่นี่ก็เพื่อจะชิงเอาสร้อยคอของเธอไปนี่เองแล้วพวกวิลล่าก็คิดที่จะพากันหนีกลับไปทันทีแต่ว่าแมวที่ชื่อสนิกก็เข้าไปขวางทางเอาไว้ก่อนแล้ววานด้ากับวิลมาก็เผยร่างแท้ของตัวเองออกมาว่าที่จริงแล้วพวกนางก็คือแม่มดซึ่งพอพวกวิลล่าเห็นแบบนั้นก็ตกใจแล้วรีบพากันหนีเข้าไปหลบในห้องแห่งหนึ่งแต่ว่าที่ตรงนั้นมันดันมีห้องลับซ่อนอยู่แล้วมันก็หมุนพาพวกเธอเข้าไปยังอีกห้องที่อยู่หลังกำแพงพอพวกวิลล่าพากันหนีต่อไปเรื่อยๆก็เจอกับห้องปรุงยาในทันใดนั้นแม่มดก็กำลังจะตามเข้ามาถึงวิลล่าจึงพยายามหาขวดน้ำยาแถวนั้นว่ามันพอจะมีอะไรที่สามารถใช้ซ่อนตัวได้บ้างจนมาเจอกับน้ำยาขวดหนึ่งที่เขียนไว้ว่าน้ำยาซ่อนเร้นเธอจึงเอามันมาดื่มทันทีพร้อมกับส่งให้ลูซี่กับสเกลดื่มตามไปด้วยทันใดนั้นพวกเธอก็กลายร่างเป็นแมวเพราะฤทธิ์ของน้ำยาแล้วทั้งสามคนก็พากันหนีออกไปทางท่อเล็กๆที่อยู่ในห้องแต่ว่าในระหว่างนั้นแม่มดที่ตามมาถึงก็เห็นหางของแมวทำให้รู้ว่าเด็กทั้งสามคนจะต้องดื่มน้ำยาซ่อนเร้นเข้าไปแน่จึงพากันออกไปที่หน้าประตูแล้วสั่งให้อีกาที่ชื่อครอออกไปตามหาพวกเด็กๆจากนั้นทั้งสองก็กลับเข้าไปข้างในเพื่อเตรียมตั้งหม้อวิเศษต่อจากนั้นเมื่ออีกาของแม่มดได้บินสำรวจดูรอบๆมันก็ไปเจอกับแมวสามตัวที่กำลังอยู่ในป่าจึงทำให้พวกแม่มดที่กำลังส่องดูผ่านหม้อวิเศษได้รู้แล้วว่าตอนนี้พวกเด็กๆสามคนนั้นอยู่ตรงไหนแล้วพวกเธอก็ทำการร่ายมนต์เพื่อทำให้หมอกปกคลุมไปทั่วทั้งป่าจนทำให้พวกวิลล่าที่กำลังจะพากันหนีมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยทันใดนั้นวานด้ากับวิลมาก็ได้ตามมาถึงแล้วคิดจะจับทั้งสามคนที่กลายเป็นแมวไปกินเป็นอาหารแต่ว่าทั้งสามก็รีบพากันหนีไปได้ทันซะก่อนเนื่องจากแมวนั้นสามารถเคลื่อนไหวตัวได้อย่างคล่องแคล่วแล้วพากันไปซ่อนตัวอยู่ที่ท่อนไม้เก่าๆข้างในป่าซึ่งพอพวกเธอเห็นว่าแม่มดคงจะหาตัวไม่เจอแล้วลูซี่ก็คิดที่จะออกไปจากท่อนไม้นั้นแต่ว่าจู่ๆวานด้าก็ตามมาเห็นเข้าแล้วเสกให้ทั้งสามคืนร่างกลับเป็นคนอีกครั้งเพื่อจะได้ไม่มีโอกาสหนีไปได้อีกพร้อมกับสั่งให้วิลล่าส่งเครื่องรางรูปแมวมาให้เธอเดี๋ยวนี้แต่ในระหว่างนั้นสเกลที่กำลังเกิดอาการกลัวและเครียดมากจึงหยิบช็อกโกแลตที่พกติดตัวไว้ในกระเป๋าออกมากินเพราะแม่ของเธอเคยบอกว่าช็อกโกแลตสามารถช่วยลดความเครียดได้ซึ่งพอแม่มดเห็นว่าตอนนี้สเกลได้พกขนมมาด้วยพวกเธอก็ทำท่าทางสะอิดสะเอียนและน่าขนลุกขึ้นมาอีกครั้งเนื่องจากแม่มดทั้งสองนั้นไม่ชอบขนมหวานเป็นอย่างมากทำให้วิลล่านึกไอเดียขึ้นมาได้แล้วช่วยกันปาขนมใส่พวกแม่มดทันทีจากนั้นทั้งสามก็รีบใช้โอกาสนี้พากันหนีออกไปจากป่าจนในที่สุดก็รอดพ้นจากพวกแม่มดและเจอกับจักรยานของพวกเธอที่จอดทิ้งเอาไว้แถมวิลล่ายังได้แอบเอาน้ำยาซ่อนเร้นติดตัวมาด้วยเนื่องจากลืมวางมันคืนเพราะกลายเป็นแมวไปซะก่อนต่อจากนั้นพอพวกวิลล่าได้พากันแยกย้ายกลับบ้านแล้ววิลล่าก็เอากล่องใส่สร้อยคอแม่ของเธอมาเปิดดูอีกครั้งแล้วเธอก็เห็นว่ามันได้มีที่ดึงติดเอาไว้อยู่ซึ่งพอดึงมันออกมาก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ และมีข้อความจากแม่เขียนบอกว่า ถ้าหากว่าลูกกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ แสดงว่าลูกได้รับสร้อยคอของแม่แล้ว และที่จริงแม่ก็เป็นแม่มดเหมือนกัน รวมถึงวิลล่าเองก็สามารถเป็นแม่มดได้ ถ้าหากเชื่อในเวทมนต์ว่ามันมีอยู่จริง แต่ก่อนที่ลูกจะสามารถควบคุมพลังของแม่มดได้นั้น ลูกจะต้องมีหนังสือแม่มดลับของแม่ก่อน ซึ่งแม่ได้เอามันไปซ่อนไว้เพื่อรอให้วันนี้มาถึง จากนั้นเมื่อวิลล่าได้อ่านจดหมายของแม่เธอจนจบแล้ว ทันใดนั้นกระดาษมันก็เกิดประกายแสงแล้วลอยขึ้นไป กลายเป็นแผนที่บอกเส้นทางไปตามหาหนังสือเล่มนั้น แล้ว Scaredy Cats ในตอนที่หนึ่งก็ได้จบลง